ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Scope TH วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งใน SUV พลังไฟฟ้าที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากจากแบรนด์ BYD นั่นก็คือ BYD Sealion 6 ปี 2026 รถยนต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือระดับถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีไฟฟ้าล่าสุดกับดีไซน์แบบสปอร์ตพรีเมียมที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่ง BYD ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็น SUV ที่ยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้าสู่เวทีโลกอย่างแท้จริง เมื่อมองครั้งแรก BYD Sealion 6 2026 ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวรถมาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวในสไตล์ Ocean Aesthetic ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD รุ่นใหม่ทั้งหมดเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความลื่นไหลและมีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม กระจังหน้าแบบปิดเต็มรูปทรงทันสมัยเข้ากับไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวพร้อมเส้น Daytime Running Light ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองข้างช่วยให้รถดูดุดันและล้ำยุคในทุกมุมมอง กันชนหน้ามีช่องรับอากาศแนวตั้งเพิ่มความสปอร์ต เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่สีทูโทนที่เข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว ด้านข้างของ Sealion 6 มาในสไตล์ SUV คูเป้หลังคาลาดโค้งรับกับเสา C อย่างมีศิลปะมือจับประตูแบบ flush handle ที่ซ่อนอยู่ในตัวถังเพื่อความเรียบเนียนและลดแรงต้านลม เส้นขอบกระจกและคิ้วประตูตกแต่งด้วยสีดำเงา เพิ่มความหรูหราแบบรถยุโรปกระจกบังลมด้านหลังมีขนาดใหญ่และต่อเนื่องไปถึงสปอยเลอร์ท้ายทำให้มุมมองจากด้านข้างดูมีความพรีเมียมและเท่ในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากด้านท้าย BYD Sealion 6 2026 ยังคงคาแรคเตอร์ของความเป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบด้วยเส้นไฟท้ายแบบ LED bar ที่พาดยาวตลอดแนวพร้อมโลโก้ BYD แบบเรืองแสงอยู่ตรงกลางเสริมด้วยกันชนหลังดีไซน์สปอร์ตและ diffuser แบบเรียบหรู ตัวถังมีเส้นสายที่ไล่ระดับอย่างประณีต สะท้อนความตั้งใจในการออกแบบที่เน้นความสมดุลระหว่างความสวยงามและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือหรูหราและล้ำอนาคต ภายในของ Sealion 6 ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางใช้วัสดุพรีเมียมแทบทุกจุดเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้สีแทนตัดกับแผงประตูสีดำและเทาเข้ม ให้ความรู้สึกอบอุ่นแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน แดชบอร์ดออกแบบในสไตล์มินิมอลมีจอแสดงผลขนาดใหญ่แนวนอนสำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียง BYD Voice ที่สามารถตอบสนองคำสั่งได้รวดเร็วและแม่นยำ พวงมาลัยเป็นแบบทรงดีคัตหุ้มหนังพรีเมียมพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ครบในมือเดียวคอนโซลกลางมีที่ชาร์จไร้สายช่องเก็บของซ่อนภายใต้ฝาปิดไฟฟ้า และปุ่มควบคุมเกียร์แบบหมุนที่ให้ความรู้สึกหรูหราในทุกครั้งที่ใช้งาน ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างพอสำหรับผู้โดยสาร 3 คนพร้อมช่องแอร์แยกอิสระและพอร์ตชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังหลังคาพาโนรามิกขนาดใหญ่เพิ่มความโปร่งสบายให้ห้องโดยสาร และยังสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า BYD Sealion 6 2026 ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับทั้งระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 100%และแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับรุ่นไฟฟ้าเต็มระบบมอเตอร์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 230-300 แรงม้าแรงบิดทันใจจากการเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาประมาณ 6 วินาทีเท่านั้นแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ของ BYD ช่วยให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้มากกว่า 550 กิโลเมตร และรองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และประหยัดน้ำมันอย่างสูงสุด ด้านระบบความปลอดภัย Sealion 6 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ทำงานร่วมกับเรดาร์และกล้องหลายตัว เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยสูงสุดในทุกการเดินทาง BYD ยังให้ความสำคัญกับการควบคุมเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร Sealion 6 ใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคัน พร้อมระบบกันสะเทือนแบบ multi-link ด้านหลังที่ให้การทรงตัวที่นุ่มนวลแต่มั่นคงในทุกสภาพถนน เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงยังคงให้ความนิ่งและเงียบแบบรถหรูระดับพรีเมียมทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้เดินทางไกล ในส่วนของราคานั้น BYD ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลภายในคาดว่า BYD Sealion 6 2026 จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 2.1 ล้านบาทสำหรับตลาดประเทศไทย โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม SUV ไฟฟ้าระดับเดียวกันถือว่าราคาไม่สูงจนเกินไป และยังมาพร้อมความคุ้มค่าทางด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและดีไซน์หรูระดับยุโรป หากมองในภาพรวม BYD Sealion 6 ปี 2026 ถือเป็นรถ SUV พลังไฟฟ้าที่น่าจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีหน้า ด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำอนาคตภายในที่หรูหราฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกลอย่างลงตัว ซึ่งถ้า BYD เปิดตัวในประเทศไทยจริงในปี 2026 นี้เชื่อได้เลยว่าจะสร้างกระแสแรงไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง Atto 3 หรือ Seal ที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แน่นอน และนี่คือรีวิวแบบละเอียดของ BYD Sealion 6 2026 หากคุณชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Autoscope TH ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ